ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดี ต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ผมชัชเมืองจันท์ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับพระศิวลีพิมพ์โบราณนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าปกติอ่ะผมได้ทำเป็นคลิปเนี่ยเป็นพิมพ์มีย่ามนะครับ เป็นองค์จ้อยมีย่ามนะครับ แล้วก็ทำมาหลายคลิปนะครับ <coughs> แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับ รายละเอียด พูดคุยเกี่ยวกับ วิธีการดูนะครับ เพราะว่า ก็เป็นหนึ่งใน พระที่มีคนนิยม ตามยุคสมัยตามสภาวะที่เป็นอยู่นะครับ ก็เศรษฐกิจไม่ดี นะครับ ผู้คนต้องการกำลังใจในการทำมาหากิน แล้วก็พระเครื่องของหลวงพ่อเนี่ยก็จะมีพุทธคุณทางด้าน ถ้าเป็นพระศิวลีนะครับ ก็พุทธคุณทางด้าน ค้าขายนะครับ โชคลาภ นะครับ การทำมาหากิน ผมก็จะพูดในแง่มุมของวิธีการดูนะครับ ทีนี้เนี่ย พระศิวลีของท่านเนี่ยนะครับ มีหลายยุคหลายสมัยนะครับ บางคนก็เข้าใจว่า นะครับ บางคนส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจว่ามีแค่เนี้ยนะครับ มีแค่พระศิวลีพิมพ์ที่เขาบอกว่านิยมตามสากลนะครับ ก็คือนิยมที่เขากำหนดขึ้นว่าต้องมีแค่นั้นพอ เพราะว่าการที่จะขายองค์ไม่มีย่ามที่มันเป็นหลักหมื่นได้นะครับ 60,000 70,000 นะครับ มันก็ต้องทำทุกสิ่งอย่างที่ เพื่อจะลบหน้าประวัติศาสตร์ของ พระที่มีทั้งหมดของหลวงพ่อเนี่ย ลบออกไปให้มันเหลือน้อยที่สุด ให้คนรู้พระเครื่องของหลวงพ่อให้น้อยที่สุด รู้ว่ามีแค่นี้พอนะครับ รู้ว่ามีแค่นี้พอ อย่ารู้เยอะ พอรู้เยอะก็จะไปเช่าอันราคาถูกๆ เพราะตามนิสัยคนอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครอยากซื้อของแพงหรอก นอกมันจำเป็นจริงๆนะครับ เพราะว่า ถ้า คนรู้ข้อมูลว่าโอ้ยมีแค่ไม่มีย่ามเป็นของหลวงพ่ออย่างเดียว นะครับ แล้วก็ตามมาตรฐานที่เขาพูดกันท่องกันทุกวันทุกวันทุกวัน มันก็จะทำให้เขาก็ต้องเชื่อว่ามีแค่นั้น แล้วก็เช่าไป ในราคาแพงที่ คิดเอาเองนะครับ ทีนี้เนี่ยผมว่าคือมีโอกาสได้นะครับ เป็นพิมพ์โบราณ เป็นพิมพ์โบราณหมายความว่าเป็นพิมพ์ก่อนนะครับ ก่อนองค์จ้อย คือพระศิวลีเนี่ยนะครับ เรื่องของมีย่ามไม่มีย่ามเนี่ยผมก็พูดไป หลายๆครั้งแล้วนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย การมีย่ามหรือไม่มีย่ามอ่ะจริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วอ่ะ สำหรับตัวผมนะครับไม่สำคัญเลย สำคัญว่าเป็นพระแท้ที่หลวงพ่อเสกหรือเปล่า แค่นั้นพอ นะครับ การมากำหนดเพื่อให้มันขายได้แพง อันนั้นก็เป็นมุกของพ่อค้าอันนั้นคุณต้องเข้าใจมุกการขาย ทีนี้ในมุมของคนเก็บอย่างชาญฉลาดเนี่ย นะครับคุณก็ต้องเข้าใจทุกสิ่งอย่างบนบริบทของหลวงพ่อ บนความเข้าใจที่คุณรู้จักตัวตนของหลวงพ่อดีคุณก็จะไม่เช่าพระแบบโง่ๆคุณก็จะเช่าพระอย่างชาญฉลาดนะครับชาญฉลาดไหมครับว่าคุณรู้ทั้งหมดว่าหลวงพ่อน่ะทำตั้งแต่ช่วงไหน นะครับเนื้อหาอะไรใช้การทำแบบไหน มีวิธีการทำแบบไหนและเราจะมีวิธีการที่จะเข้าถึง ด้วยวิธีการดูด้วยตัวเอง โดยไม่ต้อง พึ่งใคร ไม่ต้องพึ่งใบเซอร์นะครับไม่ต้องพึ่งชื่อเสียงของคนขาย สิ่งที่ผมเกริ่นมาเนี่ย คือผมเองอยากให้คุณฉลาด ให้คุณดูพระเป็นบางครั้งไอ้การที่ผมพูดบางครั้งคลิปโดยส่วนใหญ่บางคนเข้ามาปุ๊บเนี่ย ไม่ค่อยชอบ บางคนก็บอกว่ามันดูไม่กระชับมันเยินเยอะพูดอะไรก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่ ผมพูดจากใจเพราะว่า แต่ก่อนเองอ่ะก็เข้าใจว่าพระของหลวงพ่อมีน้อย นะครับท่านเก่งแต่สร้างน้อย มันก็เป็นเรื่องย้อนแย้งว่า ท่านเก่งแต่ทำไมสร้างพระน้อยนะครับอ๋อมันก็เป็นนิทานที่อยากขายพระแพงนี่เองนะครับขุนแผนมีเป็นโห 20-30 พิมพ์แม่งขายกันอยู่3พิมพ์นะครับขายกันเป็นแสนที่เหลือต้องตีเก๊ให้หมด ตีเก๊เล่นแค่3พิมพ์ที่เหลือตีเก๊หมด เรื่องพวกนี้ผมรับไม่ได้ ย่ำยีหลวงพ่อแบบชนิด ไม่สนใจอ่ะกูจะหาตังค์อย่างเดียว หลวงพ่อก็ตายแล้วไม่มีสิทธิ์ลุกขึ้นมาพูดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะพูดในสิ่งที่เกี่ยวพันกับพระในแต่ละองค์ เกี่ยวพันเพราะว่า หลายสิบปีนะครับที่ กลุ่มของหลวงพ่อกวยเนี่ย3กลุ่มใหญ่ๆเล่นพระไม่เหมือนกัน อีกโอ้โหอีกมากมหาศาลนะครับเพราะอะไร เพราะบางคน ยึดเนื้อ บางคนยึดพิมพ์บางคนยึดใบเซอร์ บางคน เอาแค่ขายได้ บางคนเอาแค่พระหลัก ไอ้คำพระหลักหมายความว่าก็ต้อง คือบริบทก็คือ ตีพระหลักกับพระย่อยนะครับ สรุปไปสรุปมาก็เพื่อขายได้นะครับ ทีนี้เนี่ย <coughs> คนที่ ผมเห็นวัฏจักร นะครับด้วยผมอายุก็เยอะแล้วนะครับ เรื่องราวพวกนี้ผมก็เลยอยากทำคลิปเพื่อเตือนสติทำคลิปเพื่อให้คนเข้าใจสักที นะครับ บางคนก็ไม่เอายุคต้นไม่เอามันขายไม่ได้ผมฟังแล้วก็เจ็บปวดทั้งที่พระของหลวงพ่อนะเกจิไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นยุคต้นๆ ควรที่จะมีมูลค่าสูง เป็นที่เสาะหา แต่ของหลวงพ่อกวยยุคต้นๆถูกบอกว่าไม่สากล เนื้อไม่สากลพิมพ์ไม่สากล ก็มันจะพิมพ์สากลได้ยังไงก็หลวงพ่อถอดพระกุแหลกลานเลย ผมพูดเรื่องนี้เสมอว่าผมสมัยก่อนที่จะมีพิมพ์ของหลวงพ่อเองเนี่ย หลวงพ่อก็ถอด มาแหลกลานถอดเยอะมาก แต่คนก็ด้อยค่าเพราะว่า มันมีน้อยไงแล้วมันยึดตำหนิพิมพ์ไม่ได้นะครับเช่นพระโบราณอ่านอย่างเงี้ยนะครับ พระตีกาย หรือพระลีลานะครับ พระลีลาทุ่งหย่อง พระกุเหล่านี้หลวงพ่อถอดไว้เยอะมากหลายๆกุแต่ถูกตีค่า ว่าเป็นพระกะโหลกกะลาเป็นพระซ้ำกับหลวงพ่ออื่นมั่งเป็นพระไอ้นู่นไอ้นี่มั่งโอ้ มันก็คือทำให้มันเหลือน้อย เอาพิมพ์ที่มันขายได้แพงๆพอ นะครับถามว่าพวกนี้มันมาจากคนที่มีสื่ออยู่ในมือ นะครับ ถ้าเป็นอย่างหลวงพ่อเงินอ่ะ รุ่นแรกๆของท่านหลายล้านถูกไหมปู่เอี่ยม เหมือนกัน ใครอีก เหรียญคณาจารย์ อีกหลายๆคณาจารย์นะครับหลวงพ่อลุ่งเนี่ยเหรียญรุ่นแรกก็เป็นล้าน หรือหลายๆแสน ผมไม่ได้ก็ยึดติดกับไอ้มูลค่าเงินนะแต่ไอ้มูลค่าเงินมันก็คือการสะท้อนอย่างหนึ่ง ในการให้มูลค่าพระเครื่อง การให้มูลค่า การตีราคาการตีค่าของแต่ละพระเครื่อง ทีนี้เนี่ย กลับมาเข้าเรื่องพระศิวลีกันนะครับพระศิวลีพิมพ์นี้นะครับ สำหรับผมเนี่ยที่บอกว่าเป็นพิมพ์โบราณก็คือคำว่าโบราณหมายความว่าเอาเป็นว่าก่อน15นะครับ ช่วงสมัยเนี่ยไม่มีใครสามารถระบุได้ว่าหลวงพ่อเนี่ยสร้างช่วงไหน หรืออาจจะ ช่วงอ่ะพอได้แต่ปีที่แน่นอนนะครับไม่มีทางนะครับ เพราะหลวงพ่อสร้างเรื่อยๆ สร้างตอนไหนก็ไม่ได้คิดจะบอกใคร แล้วก็ไม่จดบันทึกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเองก็อยาก ทำคลิปเพื่อสำหรับคนที่ชอบสมเด็จพระศิวลีนะครับให้เข้าใจเลยว่า บริบทของวิวัฒนาการของพระศิวลีมีมาก่อน 2500 หลวงพ่อมีทั้งเนื้อตะกั่ว นะครับเนื้อชินเนื้อพลวง นะครับแร่พวง เนื้อ เมฆพัด นะครับ เมฆสิทธิ์ผมเคยเห็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับอยู่ในเมืองจันทร์หนึ่งองค์ นะครับเรียกว่าพระศิวลีมีมาก่อน 2500 และมีทุกเนื้อ ดินก็มี ผงก็มีผงน้ำมันก็มีว่านก็มี เรียกว่าทุกเนื้อ นะครับเรียกว่าทุกเนื้อและมีพิมพ์ก่อนหน้านี้อีกก็มีเป็นพิมพ์โบราณก็คือเป็นพิมพ์ที่ <coughs> ลองกลับไปดู หน้า Facebook ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ ไปไล่ดูใน Facebook นะครับแต่ก็อาจจะเยอะหน่อยหมายความว่าคือมันต้องค้นหาเยอะหน่อยแล้วก็ ในช่อง YouTube ก็ผมก็ทำไว้นะครับเป็นเนื้อชินก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เรื่องมีย่ามไม่มีย่ามไม่ใช่สาระสำคัญ สำคัญอย่างเดียว พระองค์นี้หลวงพ่อเสกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมาทำวิธีการที่จะ ให้ทุกคนน่ะดูให้เข้าใจหนึ่งเข้าใจในตัวตนของหลวงพ่อก่อนว่าหลวงพ่อท่านทำน่ะโดยพระศิวลี มีหลายพิมพ์ เพราะฉะนั้นเราจะยึดพิมพ์ว่า ไอ้นู่นไอ้นี่นั่นไม่ได้ยึดตำหนิพิมพ์ก็ไม่ได้เพราะว่า ถ้าเป็นพิมพ์ที่ท่านเป็นทีมท่านเองเนี่ยนะครับท่านก็ใช้ อาจจะแกะนะครับ แกะจากไม้มั่งนะครับแกะจาก หินบ้างนะครับแล้วก็ไปถอดอีกทีก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายบล็อกก็ได้มีความเป็นไปได้หมด สิ่งที่เราต้องดูอย่างเดียวก็คือพระองค์นี้ต้องแท้ก่อน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกจิไหนดูพระแท้ให้เป็นก่อนถามว่าพระแท้ดูยังไงนะครับ ทีนี้ของหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นลักษณะการ ถามว่าเป็นยุคโบราณ คืออย่างนี้ยุคโบราณเนี่ยก็ก่อน15นะครับอ่ะถามว่าก่อน พูดเรื่องนี้ก่อนใช้การเปรียบเทียบนะครับอ่ะเปรียบเทียบกับหนองอีดุก15นะครับ ดูเก่ากว่าเล็กน้อย แสดงว่าอาจจะสัก10นะครับ10เนี่ยท่านยัง วิวัฒนาการหรือเทคโนโลยีในการสร้างพระเนี่ยของท่านก็ยังเป็นบล็อกหน้าเดียว บล็อกหน้าเดียวเป็นไงคุณก็ไปดูที่วัดเอานะครับบล็อกหน้าเดียว อ่ะอย่างนี้วิธีการสร้างคล้ายกันนะ แสดงว่าสัก10นะครับบวกลบ เป็นพิมพ์โบราณที่เกือบจะเป็นพิมพ์สมัยใหม่แล้วนะครับก็คือยุคใหม่วิธีการทำก็จะแบบสมัยใหม่หน่อยนะครับ นี่วิธีการทำเดียวกัน ก็คือบล็อกหน้าเดียว ปั้นเนื้อแล้วก็กดนะครับ แล้วก็ใช้การงัด นะครับ กดแล้วก็ สะกิดออก นะครับ เห็นไหมครับ บล็อกหน้าเดียวเพราะฉะนั้นการกดก็คือ ปั้นเนื้อมานะครับแล้วก็กด นะครับ กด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 นะครับเราจึงเห็นลายมือนะครับนี่ก็คือวิธีการสร้างเขาเรียกว่า ร่องรอยของเชิงช่างนะครับเราจะเห็นก่อนอันดับแรกเลยบล็อกหน้าเดียวจะมีขอบล้นๆตรงนี้นะครับมีการ ตะล่อมเนื้อมีการกดเนื้ออ้าวแสดงว่าเป็นบล็อกหน้าเดียว10แน่นอนอ่ะ10เนี่ยคุณรู้ปุ๊บ วิธีการดูต่อไปนะครับก็คือหาพระที่มันไม่ได้แพงที่คุณรู้ปี เนื้อเดียวกันเป็นเนื้อใบลานเนื้อเดียวกันไปหาดูมาเปรียบเทียบว่า ธรรมชาติมันใกล้เคียงกันไหมนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดนะหัวใจก็คือ การเปลี่ยนแปลง ของบนโลก ทุกสิ่งอย่างไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง คิดตามนะมันไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ย การยึดตำหนิเช่น <coughs> พระศิวลีเนี่ยคุณลองไปดูเลยนะครับองค์ที่ขายเป็นหมื่นเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการชี้แหลกลานเลยว่าต้องมีตรงนี้ตรงนี้นี้นะครับ มันจะอยู่เป็นร้อยปีพันปีไหม ตำหนิเนี่ย ตำหนิมีไว้แค่เพื่อซื้อขาย เพื่อเป็น สัญลักษณ์ เอาแค่นี้พอซื้อกันได้นะครับเพราะพระของหลวงพ่อเนี่ย อันที่มันยึดไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อค้าบางคนเขาก็เห็นพระมาน้อยมีพระในมือแค่นี้กูเอาอย่างนี้แล้วกัน นะครับ แล้วก็หมดขายหมดแล้วก็สร้างมาใหม่แล้วก็จะซื้อขายขายวนๆอย่างเงี้ยเพื่อสร้างกำไร เพราะว่าอย่าลืมนะครับค้าขายคุณต้องมีกำไรเข้าทุกวันพระก็ไม่ได้หาพระไม่ได้มีมาทุกวัน แต่ทำยังไงล่ะให้มันมีทุกวันนั่นคือโจทย์ นะครับอ่ะกลับมาเข้าเรื่องต่อบล็อกหน้าเดียวนะครับนี่คือการแกะพิมพ์แบบง่ายๆนะครับอาจจะแกะ <coughs> มี2วิธีนะครับก็คือแกะจากหินแล้วก็ไปกดบล็อกนะครับหรือแกะจากบล็อก มันก็มีวิธีแต่ถามว่ามีวิธีหลากหลายการทำหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เราดูแค่ว่า เชิงช่างมันโอเคกับยุคสมัยไหม เนื้อหาความเก่ามันใกล้เคียงกันไหม เอามาเปรียบเทียบ มันเก่าเข้ากันไหม เก่ากว่า15ไหม แค่นี้เก่ากว่า15ไหม นี่หนองอีดุก อันนี้ดูเก่ากว่าเล็กน้อยนิดนึงแสดงว่าสัก5ปี4ปี5ปี อันนี้คือการประเมินนะครับ การประเมิน อันนี้1 1เท่าไหร่อ่ะประมาณ ต้องมีประมาณ1 1 5 1 6 1 7อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ วิธีการพวกนี้ก็คือการที่เรารู้พระเอาพระในบ้านมาเปรียบเทียบนะครับ2ดูว่ามันเนื้อใบลานไหม หรือว่าเนื้ออะไรที่เขามาทำ ถามว่าเราจะดูได้ไงคุณก็ไปหาดูใบลานที่คุณรู้ปีแน่ๆนะครับเอามานั่งดูส่องดูว่าธรรมชาติใบลานเนี่ย เวลา <coughs> มันเก่า50ปี60ปี แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นคือ ก็กลับไปที่ผมพูดว่าการเปลี่ยนแปลงมันคือโจทย์ที่สำคัญ ในการพิจารณาพระ นะครับพระที่เพิ่งทำมาใหม่เนี่ย5ปี10ปีการเปลี่ยนแปลง มันจะสู้50ปี60ปีได้ไหม เหมือนกัน คน15กับคน50 ลด10ปี กับลด60ปี สภาพต่างกันไหมครับ ต่างกัน นะครับมันก็ต่างกันทุกสิ่งอย่างมันก็จะผุพังไปตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> คุณก็คิดเอาเองแล้วกันว่า คุณจะเลือกเอาการเปลี่ยนแปลงเป็นหลักในการดูพระเครื่อง หรือจะเอาตำหนิพิมพ์ในการดูพระเครื่องนะครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมพูดเรื่องนี้เสมอเนี่ยบางคนเขาก็ไม่เชื่อหรอกความเก่า บางคนก็เชื่อฝังหัวว่าความเก่าทำได้ จะบอกให้นะถ้าคนเราสามารถถ้าเซียนพระเมืองไทยสามารถทำความเก่าได้ ไม่ต้องมาทำอย่างนี้หรอกครับคุณไปทำของระดับโลกเลยที่มันขายกันเป็นพันล้าน นะครับเพราะความเก่ามันทำได้ไปตบตาฝรั่งเลยมันมีมูลค่าเยอะ อย่ามาตบตาพระกับองค์แค่หลักร้อยหลักพัน หรือหลักหมื่นหลักแสนมัน แถมเขาจับได้อีกนะครับถ้ามันทำได้จริงอ่ะ ไปทำอย่างงู้นเลยนะครับ ลองดูพระที่ ลองมาเปรียบเทียบกันนะครับ ความเก่า นี่คือพระยุคเดียวกันยุคเดียวกันไม่ได้หมายว่าต้องปีเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่า ธรรมชาติในการเปลี่ยนแปลงมันอยู่ในระดับ ใกล้เคียงกันนะครับ เนี่ยมันก็คือวิธีการดูพระเป็นใบลานไหม เก่าไหม แค่นี้เองนะครับหลักการง่ายๆสำหรับคนที่อยากจะศึกษาพระเครื่องคุณก็ต้องมีพระ เนื้อที่หลากหลายช่วงปี เอาไว้เปรียบเทียบดูนะครับเอาไว้ <coughs> ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าเนื้อใบลานเปลี่ยนแปลงยังไง เนื้อผงน้ำมัน50ปี มันเปลี่ยนแปลงยังไงเนื้อดิน50ปีมันเปลี่ยนแปลงยังไง นี่แหละมันก็เป็นวิธีการที่ ง่ายมากนะครับแล้วก็ วิธีการพวกนี้เราดูด้วยทุกเกจิเก่า50ปีคุณยังดูออกเลย เก่า100ปีคุณก็ประเมินได้เก่า500ปีคุณก็ประเมินได้ นะครับ โอเคไหมครับ หลักการอย่างนี้ก็คือมันเป็นลักษณะที่ บางครั้งก็คนฟังแล้วก็เบื่อนะครับมันไม่เร้าใจ นะครับมันไม่มาชี้ว่า ดูแค่ติ่งเท้าดูแค่ รอยหยักตรงนู้นตรงนี้แล้ว ซื้อได้เลย นะครับ ถ้าใครอยากเชื่ออย่างนั้นก็แล้วแต่เหตุผลเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องเฉพาะตน คุณก็ซื้อพระเต็มบ้านแต่ก็ไม่มีพุทธคุณเลย นะครับมีแต่ที่เขาบอกว่าแท้แท้แล้วก็ แท้จากคนอื่นด้วยไม่ใช่แท้จากสมองและสองตาของคุณเอง บางคนน่ะ แทบจะร้องไห้ นะครับ เช่าพระมาเป็น10ปีอายุก็เกือบ70ก็ยังดูพระด้วยตำหนิ และพอทุกวันนี้เขาเจอความจริง ได้สติ <laughs> คือได้สติว่าเฮ้ยของเก่าต้องดูว่าดูที่ว่ามันต้องเก่าก่อนเก่าให้มันสอดคล้อง นะครับ สอดคล้องกับสิ่งของสอดคล้องประวัติที่มาที่ไป นะครับอ่ะก็ ท้ายคลิปแล้วนะครับก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์เพราะว่า คือที่ผมตั้งใจทำนะครับผมบอกก่อนว่าผมอยากให้ทุกคนดูพระเป็น ใครที่ฟังผม ผมก็เชื่อว่าวิธีการพวกนี้นะครับ คุณไม่ต้องมานั่งซื้อพระผมหรอกครับเพราะองค์นี้ก็มีแค่องค์เดียว นะครับผมก็ไม่มีพระเยอะแยะมาขายให้คุณเป็นพันๆองค์นะครับองค์เดียวก็แค่แบ่งความรู้ให้ เพราะสิ่งที่ผมเชื่อเสมอนะครับว่าผมก็อยู่ไม่นานหรอกนะครับเดี๋ยวผมก็ไป ถ้า <coughs> การที่ผมมีความรู้แล้วก็แบ่งความรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับ อ่ะก็หวังว่ามันไม่ใช่เรื่องยากนะครับก็เอาหลักการพวกนี้ไปพิจารณาย้ำอีกทีนะครับก็คือ หลักการสร้างนะครับคุณไปหาดูว่าหลักการสร้างในแต่ยุคแต่สมัย มีอะไรบ้างนะครับเครื่องไม้เครื่องมือไปดูนะครับมียูทูบเบอร์ท่านอื่น ที่สอนอยู่นะครับ หมายถึงเครื่องไม้เครื่องมือนะไม่ใช่นั่งเรื่องสอนว่าตำหนิต้องมีอย่างนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> เนื้อใบลาน หมายความว่าอย่างนี้เรื่องเนื้อของเนื้อหานะครับเนื้อหาใบลานต้องเป็นยังไงผสมผงแล้วมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบางครั้งเนี่ยเราก็อย่างนี้ ส่องในที่ลึกๆนะครับ มุมลึกๆหามุมลึกๆดูนะครับเฮ้ยมันลึกไปแล้วมันเปลี่ยนแปลงสภาพเปลี่ยนแปลงยังไง ดูบนสุด มันเปลี่ยนแปลงยังไง นะครับไม่ใช่ ฉ่ำแฉะไปทั้งองค์ นะครับถ้าฉ่ำแฉะไปทั้งองค์ก็พระเพิ่งทำแค่นั้นแหละ นะครับแล้วก็ความเก่าอันนี้คือหัวใจเลย ที่เราจะพิจารณานะครับ ก็โอเคงั้นก็ ท้ายคลิปแล้วก็ ทีนี้เดี๋ยวผมถ้าได้พระศิวลีแบบอื่นผมก็จะมาทำคลิปเรื่อยๆหรือพระองค์อื่นที่ผมทำคลิปก็ติดตามกันนะครับทำช่วงว่างว่างผมก็จะมาทำ นะครับ เน้นที่หลักคิดนะครับผมไม่มีตำหนิและราคาให้คุณชมเรื่องราคาเป็นเรื่องที่ คุณประเมินเอาเองนะครับพระหายากเนื้อหายากก็จ่ายแพงเจ้าของหวงก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ อ่ะ ท้ายจริงๆก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่ ติดตามกันนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่ติติงนะครับเพื่อทำให้มันดีขึ้นนะครับ โอเคก็ ครบถ้วนกระบวนความนะครับขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคน ได้พระแท้ ขอให้ดู นำหลักการผมไปใช้ดูนะครับลองดูนะครับ ก็ขอบคุณ จากใจจริงผมชัชเมืองจันท์